โอ้โหพี่เปิ้ลนาครถึงขั้นร้องไห้ครับ เพราะไม่สามารถช่วยคนได้ฮะ ขี่เรือไปก็ร้องไห้ไปเพราะว่าคนตะโกนให้ช่วยครับนี่ลองไปฟังเสียงดูฮะ
มันเยอะมาก ตอนเนี้ยคนเยอะมากที่ต้องการออกจากบ้าน
เดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
พี่ถ่าย ผู้ใหญ่ดูอ่ะ พี่ ต้องให้ผู้นำประเทศดูเนี่ยแบบนี้โอ้โหนะ
กำลังเราไม่พอ กำลังเราไม่พอใจไหม
กำลังเราไม่พอ
ทุกคนต้องการตอนนี้ทุกคนต้องการ มัน ทุกคนกำลังจะตายหมดแล้ว
ออกซ้ายเดี๋ยวออกซ้ายออกซ้ายแล้วตีวง ออกซ้ายตีวงครับ
เหี้ย